คนที่ขายสินค้าหนึ่งอย่างได้ สามารถขายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ ถ้าเกิดคุณขายของเก่ง คุณขายของดี คุณรู้วิธีที่จะโน้มน้าวลูกค้า รู้วิธีที่จะกระตุ้นการซื้อของลูกค้า ชีวิตนี้คุณจะไม่มีวันอดตายเลย 4 ทักษะที่ต้องมีเลยถ้าอยากรวยในปี 2021 ทักษะที่ 1 เลยคือทักษะการขาย ผมบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ขายของเก่ง ใครเป็นคนที่ขายของดี ใครเป็นคนที่รู้ทักษะและวิธีการขาย คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ คนที่ขายสินค้าหนึ่งอย่างได้ สามารถขายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นทักษะที่ 1 ที่คุณควรจะต้องฝึกฝนและทำให้มันเก่งที่สุดเลยคือทักษะการขาย ถ้าเกิดคุณขายของเก่ง คุณขายของดี คุณรู้วิธีที่จะโน้มน้าวลูกค้า รู้วิธีที่จะกระตุ้นการซื้อของลูกค้า ชีวิตนี้คุณจะไม่มีวันอดตายเลย ทักษะข้อที่ 2 เลยคือทักษะการทำคอนเทนต์ ทักษะการทำคอนเทนต์คือการเขียนคำโฆษณา คุณต้องรู้วิธีการว่าคุณจะเขียนคำโฆษณาแบบไหนยังไงที่จะกระตุ้นการซื้อของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น ในปัจจุบันนี้ 80% เลย คนกระโดดมาทำธุรกิจออนไลน์ เอาธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ กระโดดเข้ามาในแพลตฟอร์มของออนไลน์ต่างๆ เพราะนั้นแสดงว่ายอดขายที่เกิดขึ้นจะไม่ได้เกิดจากลูกค้าออฟไลน์ที่เดินเข้ามาหาคุณหน้าร้าน แต่เกิดจากลูกค้าที่เจอคุณผ่านช่องทางออนไลน์ เจอคุณผ่านช่องทางการทำโฆษณาแพลตฟอร์มต่างๆของระบบออนไลน์ ถ้าเกิดคำโฆษณาที่คุณเขียนไม่ดึงดูด เขียนไม่โดน เขียนไม่กระตุ้น เขาก็เลื่อนปัดทิ้งไปเท่ากับคุณเสียค่าโฆษณาเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเกิดคุณเขียนคำโฆษณาเก่ง คุณเขียนคำโฆษณาการขายได้ดี เวลาที่เขาเลื่อนฟีด Facebook หรือเขาเลื่อนฟีดแพลตฟอร์มต่างๆ เขาเจอโฆษณาของคุณ เขาจะตัดสินใจที่จะอ่าน และก็ทักไปสั่งซื้อหรือทักไปซื้อสินค้าของคุณ ข้อที่ 3 เลยคือทักษะการหาสินค้า ปัจจุบันหลายๆ คนมีสินค้าที่ขายอยู่แค่ตัวเดียว ผมจะบอกว่าการที่เรามีสินค้าแค่ตัวเดียวเนี่ยเสี่ยงมากๆเลย ลองนึกภาพว่าสินค้าตัวเดียวของเรา run อยู่ปกติเลย แล้ววันใดวันหนึ่งเกิดมันทำไม่ได้ วันใดวันหนึ่งเกิดมันมีวิกฤต วันใดวันหนึ่งเกิดสินค้าตัวนั้นลูกค้าไม่ต้องการแล้ว คุณจะเสียเวลามากในการที่จะต้องไปหาสินค้าใหม่ จะต้องไปนั่ง test หรือธุรกิจของคุณอาจจะล้มเลยก็ได้ เหมือนปัจจุบันบริษัทผมวางพนักงานว่าทีมหนึ่งขายสินค้าหนึ่งทีมหนึ่งขายสินค้าหนึ่งทีมหนึ่งขายสินค้าหนึ่งผมมีหลากหลายสินค้า เพื่อที่อะไรเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงถ้าเกิดสินค้า A ขายไม่ได้แล้ว สินค้า B C D ยังสามารถขายได้ยังสามารถทำยอดขายให้กับบริษัท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาสินค้าเก่ง คุณจะต้องรู้ตลาดว่าปัจจุบันคนต้องการอะไร ปัจจุบันคนมีปัญหาอะไร ปัจจุบันสินค้าอะไรที่คู่แข่งยังน้อย ปัจจุบันสินค้าอะไรที่ยังทำการตลาดได้ดีอยู่ หรือสินค้าอะไรที่มันมีเทรนด์ที่จะอยู่ได้ระยะยาวๆ ข้อที่ 4 เลยคือทักษะการยิงโฆษณา หรือทักษะการทำโฆษณา การทำโฆษณาเป็นช่องทางการตลาดช่องทางหนึ่งที่ คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่ทำออนไลน์เก่งๆ จะเป็นการยิงโฆษณากันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในปัจจุบัน สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้สิ่งที่คุณต้องทำคือการยิงโฆษณา คุณลองไปศึกษาดูว่าสินค้าหรือธุรกิจของคุณ ที่คุณทำอยู่มันเหมาะสมกับแพลตฟอร์มไหน ปัจจุบันมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น IG ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นTikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Google คุณสามารถที่จะเรียนรู้ว่าสินค้าของคุณเหมาะกับแพลตฟอร์มไหน เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จเร็วต้องเอา 4 วิธีนี้ไปลงมือทำทันทีเลย คนเก่งไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด แต่คือคนที่ลงมือทำและไม่หยุดทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ผมเคแมนครับ